ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่าโจรปะทะตำรวจนะครับ หรือตำรวจปะทะโจรครับ เดี๋ยวรอบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นฝั่งโจรครับ ซึ่ง <laughs> ผมเข้ามาก็อยู่ในเกมเลยนะครับ ทำไมเขาถึงไม่แบบ random ผมไป อยู่ในล็อบบี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดจอยเกมเข้ามา โอ้โห เพื่อน เพื่อนตายเลยนะครับ มารอบนี้เราจะมาดูความสามารถ อ๋อนี่ไงแบบถ้าเปิดเราฟันธรรมดามันคือมันฟันได้นะครับ เนี่ย โอ้ ฟันได้เลยโอ้ยโหดมาก บอกเลย แล้วเราจะใช้ปาขวานยังไงอ่ะ อ๋อ กด E กด E ปาขวานนะครับ เฮ้ย อ๋อ นี่เพื่อน ไหน นี่ไง นี่ไง ฝั่งนั้น เฮ้ย เพื่อน เนี่ยผมบอกเลย ถ้าสมมติว่า อันนี้เพื่อนเราไหม ไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ย ผม ผม เอ้ย เออผมตาย คือมันน่าจะขึ้นทางเราเป็นสีนี่นะ ผมว่า ผมกดแช่เลย อันนี้เพื่อนเหรอ เฮ้ย ปืน ปืนมาจากฝั่งนี้นะครับ ไหนไหนขอดู โอเค ซุ่ม ซุ่มโจมตี เอ้ย โอ้ย มาถึงก็แบบ จ้าเอกันเลย ตอนนี้นะครับ พอผมมันอยู่ฝั่งโจรแล้วผมรู้สึกผมเล่นไม่ถนัดเลยคุณผู้ชม คือแบบไม่ชินนะครับ เอ้ยป้า เออดูสิเขาเลงผมทีเดียวผมตายเลย เอ้ยป้า เจอ เจอ เจอหน่อย เป็นไง เจอ เจอปามีดปามีด ปามีดปามีดเอ้ย ผมปามีดไปแล้วหลายเล่มเลยนะ มันไม่โดนเลยอ่ะ มันเป็นไปได้เหรอ แปลกแปลกแปลกไหน เจอปามีด โอ้โห กว่าจะปาให้ผม ปามีด ไม่โดนอีก ไม่โดน ไม่โดนได้ไงเนี่ย โอ้โห โอเคปาโดนแล้ว โอ้โห แล้วก็โดนหลอยต่อ ปา ไม่โดน ไม่โดนเหรอ นี่ เอ้า ผมปาไปแล้วนี่ โอเค ผมเริ่มจะจับทางแล้วนะครับ เอ้า ไม่โดนอีก โอ้ยนิดเดียว โอเค นี่ ผมบอกเลยเราเป็นสายซุ่ม ไอ้นี่เราก็ปาโดนอีก เออ โอเค โอเค ผมเริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นจบตำรวจใช่ไหมครับ ผมก็เล่นโจรต่อเลยนะครับ แต่ว่าแบ่งออกเป็นสองคลิป เพราะว่ามันจะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับ นี่ อ๋อ นี่เพื่อ อ๋อ อ๋อเขาว่าอยู่ทำไม เอ้ย ซุ่มเหรอ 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 ไม่โดนได้ไงเนี่ย เอ้ย โยน ฮึบ ต้องได้แล้วตอนนี้ เอ้ย เพื่อนเดี๋ยวบัง เอ้ยเอ้ย มีคนหลอย มีคนหลอยคุณผู้ชม เอ้ย หมอนี่ หมอนี่ เอ้ย มีเพื่อนโยน โยนโดนแล้วนะครับ โดนไหม เอ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ เจอ เจอผม ซุ่ม ปลา อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ผมว่าผมตำแหน่งเนี้ย ผมบอกเลย กินนิ่ม เอ้า เพื่อนตายแล้ว เฮ้ย โอ้เขาเล็งเรา เออ คุณผู้ชม อือหือ อือหือ โอ้ย ผมโดนเล็งตอนนี้ นี่ นี่ปลาโดน นี่ จริงๆอ่ะเรามีความสามารถในมีดด้วยนะครับไม่ใช่แค่ปืน เราไปไล่ฟันก็ได้นะครับจริงๆอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมีใครมีใครแอบลอยข้างบนนะครับ ไหนมีไหมไม่มีไม่มีเฮ้ยเนี่ย นึกตัวข้างล่างข้างล่างไม่มีนะครับ แปลว่าต้องมาจากข้างบนแน่นอนนี่ไงเอื้อ เอ้ยไม่โดนได้ไง เอ๊ะกำแพงมันติด โอเคตายเจอเอ้ย นี่เอ้ยเมื่อกี้ผมปาโดนนะคุณผู้ชม มันไม่โดนอ่ะ เป็นเป้านิ่งเป้านิ่งเหรอเป้านิ่ง เฮ้ยนี่ เจอ เจออีกคนนึง เจอ เอื้อ อือหือเอ้ยเจอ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 ฟันหน่อยนี่นี่มีดฟันได้นะครับมีดฟันได้ปึ๊บเอ้า ไอ้หมอนี่รู้ดีเว้ยหมอนี่รู้ดี เดี๋ยวเจอกันเจอกัน นี่อ้าวเอาหลบได้หลบได้ ยิง โอเค โดนนะครับ อืมตรงนี้ป้าปึ๊บเอ้ามันหายไปไหน ปานะครับปาโดนไม่โดนไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ นี่มีดนะ มาใกล้อย่างนี้ก็เจอมีด มีดปะล่ะมีดปะล่ะ มีดปะล่ะมีดปะล่ะนี่เจอเจอผมบอกเลยผมไล่ฆ่าเจอ skill ไล่ฆ่าผม ผมบอกเลยผมเก็บหมดทีม โซฟีเหรอโซฟีทำเราไว้เยอะบอกเลยผมมาผมมารอบนี้นี่ ผมของจริง ผมของจริงผมบอกเลยผมมาเจอมีดผมเจอเอ้ย เอ้ยทำไมผมฟันไม่โดนทีมผมต้องชนะผมบอกเลยเดี๋ยวผม เอ้ย หมอนี่หาย เอ้ยเจอเจอกันหน่อยไหมเจอกันหน่อยไหมนี่เจอ เจอผม ผมปาผมปามีดรอตายเจอ หมอนี่มันอยู่ข้างบนเนี่ยเอ้ยเอาโอเคเพื่อนปาโดนแล้วเจอเจอหน่อยไหมเจอมีดหน่อยไหมเจอมีด นี่ปาแล้วกัน เอออือหือ เอามีใครมามีใครมาแขกไม่ได้รับเชิญไม่ได้รับเชิญ ปา ปาปาเพื่อนปานี่เอา เฮ้ย เดี๋ยว มีดเราทำไมฟันอะไรไม่ตายเลยตายปึ๊บ ตายเพื่อนนี่เจอเราฟันเจอเราฟันปา ปา นี่ตาย ปา เฮ้ยเฮ้ยหมอนี่หมอนี่ หมอนี่มา หมอนี่มา เออมีเพื่อนช่วยอ่ะโอ้โห เจอปึ๊บ เอ้า เอาผมก็ว่าอยู่นี่ไง เจอผมเจอผม ไม่ออกมาเขาไม่ออกมา อ้อมอ้อมอ้อมหน่อยครับตอนนี้เราอยู่ข้างหลังนี่แหละเนี่ย เนี่ยโอเคจะมาสู้กับผมเหรอ ฟันไปก่อนฟันไปก่อนโยนปลาปลาเอื้อ โอเคโดน อือหือยิงไล่หลังมาเลยนะเพื่อนไหนไหนไปได้หมด โดนไหมโดนปั๊บโอเค คนนี้นี่ไงปึ๊บ ต้องโดนแล้วตรงเนี้ยผมว่ามุมเนี้ยโดน อ๋อนี่เพื่อนเราเหรอโอ้ผมป่าตั้งนาน เจอ ผมบอกเลยกินนิ่มมุมนี้ โอ๊ยปาติด โอ้โหข้างบน ตาย เฮ้ยเราอะไรอะเราคือราชา เมื่อกี้ขึ้นมานะครับเราคือราชา เจอ เฮ้ยโอ้โหมีแต่คนมาลุมมีแต่คนมาลุมโอ้โห หมอนี่หมอนี่มันเอานี่ โอเคโอ้โหโดนลุมคุณผู้ชมผมโดนลุม อือหืออือหือเเราหนีก่อน หนีที่ไหนล่ะนี่นี่ได้หนึ่งได้สองได้สาม บอกเลยผมมา ผมมาผมมาเฮ้ยเราอยู่ที่ข้างล่างอ่ะ อืมโอเคเก็บหมด เฮ้ยเฮ้ยผมจะตายโอ้โหสามสามสี่โอ้โห ทั้งกองทัพผมมาผมมาที่นี่ มันได้เลือดเพิ่มเหรอไอ้ราชาเนี่ยฮะทำไมทุกคนถึงมารุมเราตาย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 โอเค ปึ๊บเฮ้ยทำไมเราปาไม่โดนเป็นไม่ได้เหรอ โอเคตอนนี้มีคนมารุมเรานะครับ อือหือเอ้ย ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่มันเหมือนได้เลือดเพิ่มนะครับ เมื่อกี้ผมโดนยิงแล้วผมไม่ตาย อือหือตายเออ เจอเจอตรงนี้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะตรงนี้อยู่เยอะบอกเลยผมต้องได้แล้ว เออตายอือหือ ปลาไกลปลาไกลเจอปึ๊บไม่โดนไม่โดนอ่ะหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอยครับลอยลอย อือหือ เฮ้ยได้ไหมทำไมไม่ได้คนเนี้ยเอ๊ะ เอาปลามีดเรามันก็คูดาวอ่ะเอ้ยนี่ เจอเจอเมื่อกี้เราปาโดนนะครับเมื่อกี้ เอ้ยผมปาโดนไหมโอ้ยเมื่อกี้เขาหลบทันนะครับโอ้โหนี่เจอเพื่อนเรา support อันนี้เพื่อนเราโอเค อันนี้ก็เพื่อนเราเหมือนตอนนี้นะครับคนจะเล่นโจรเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่ามันทั้งปาทั้งฟันได้นะครับโคตรอย่างโกงเนี่ยผมบอกเลยใครออกมาตายตายนะครับเดินออกมานี่ ใครออกมาตรงนี้ตายบอกเลย อ่ะเล่นจบแล้วนะครับโอเคเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ